อังกฤษตรางูประกาศแตกลายธุรกิจลุยตลาด CBD ครั้งแรก แต่ว่ายังเน้นเรื่องความเย็นและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เรื่องนี้คุณอนุรุตว่องวานิชประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทอังกฤษตรางูเปิดเผยว่า หลังดำเนินกิจการมากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ปีนี้ต้องการก้าวข้าม หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ด้วยการทำอะไรใหม่ๆ ล่าสุดค่ะได้จับมือกับ ซาลัสไบโอซูติคอล ผู้นำธุรกิจสารสกัด CBD ในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ สเนคแบรนด์เฮอร์บาซูติค นับเป็นครั้งแรกของการเพิ่มทัพขยายลายธุรกิจ ลุยตลาด CBD ของบริษัท หวังที่จะตอบโจทย์คนไทยช่วยลดเครียด สร้างความผ่อนคลาย พร้อมต้องการเจาะกลุ่มผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ จากเดิมลูกค้าหลักของตรางูก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ตั้งเป้ายอดขายภายในปีนี้ไว้ที่ สองร้อย ล้านบาท ส่วนตลาดต่างประเทศค่ะก็จะให้ความสำคัญมากขึ้น จากเดิมเน้นที่จีน ปีนี้จะเริ่มบุกตลาดอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ รวมไปถึงเวียดนามอย่างจริงจังมากขึ้น มั่นใจว่าในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีนี้ ยอดขายรวมจะมีโอกาสแตะที่ สองพัน ล้านบาท จากปีที่ผ่านมารายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นในประเทศร้อยละ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ และต่างประเทศร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ส่วนปีนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท จากยอดขาย สเนคแบรนด์เฮอร์บาซูติกที่เพิ่มเข้ามาด้วย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ เป็นปีที่ท้าทายมากของอังกฤษตรางู อันที่หนึ่งคือบริษัทเรามีอายุครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ตอนนี้ย่างเข้าร้อยปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เราก็มีโครงการใหม่ของเราคือออกสินค้าใน range ที่ชื่อ Herbaceutic Herbaceutic นี่ก็เป็นเป็นการวิจัยตลาดของเราที่เห็นว่าคนรุ่นใหม่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดูแล ผิวพรรณของเขาและสุขภาพของเขาเนี่ยที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็อังกฤษตรางูมีอายุเยอะแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเนี่ยหมายความว่าวันนี้ New Look ของเราเนี่ยก็เราเรียกว่าเป็น Snake Brand นะตรางูกับ Snake Brand ก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละครับนะฮะแล้วตรางูดั้งเดิมของเราเนี่ยก็มีเป็นสินค้าที่ให้ความเย็นในช่วงหน้าร้อนเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษ ถ้าโดยธรรมชาติเลยเนี่ยผู้บริโภคจะหันไปซื้อยี่ห้อตรางูก่อน เพราะว่าตรางูนี่ให้ความเย็นที่เรียกว่าเป็น original เลยต้นฉบับเลยนะครับ แล้วก็ พร้อมๆกับการที่เรา launch ตัวใหม่คือ Herbaceutic เนี่ยก็เป็นการเปิดตลาดใหม่ คนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็น look ใหม่ของตรางู จริงๆแล้วโดยกว้างๆเลยก็คือว่าโลกเราก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เด็กๆก็โตเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็อายุเยอะขึ้นสำหรับกลุ่มคนที่เป็นอายุเยอะหรือว่าเป็น Baby Boom Generation เนี่ยคือ Product ตรางูที่เป็นให้ความเย็นเนี่ยเรามีความมั่นคงมากเลยทีเดียว ส่วนนั้นโอกาสในการที่เราขายจะตอนจะมีความต่อเนื่องในการทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องนำสินค้าใหม่ แนวทางใหม่ แล้วก็ลุคใหม่ๆออกมา ดังนั้นก็ Generation ที่เป็น Y Generation X ปลายปลาย X แล้วก็ต้นต้น Y ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญของเรา เพราะว่าคนนี้กลุ่มคนเหล่านี้ก็เข้ามาทำงานแล้วแล้วกำลังเติบโตและมีกำลังซื้อทางเศรษฐกิจสูงนะครับอันนั้นก็คงเป็นเป้าหมายสำคัญที่เราจะเข้าไปครองใจเขาภาพรวมของอังกฤษตรางูในปีนี้เนี่ยคือในในประเทศเนี่ยเราก็สินค้าใหม่เนี่ยเราก็มุ่งเน้นเลยเรื่องของกลุ่มของเฮอร์บาซูติกนี่แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแป้งเย็นออกมาด้วยนะฮะซึ่งครั้งนี้เราก็จะออกสินค้าแป้งส่วนในระดับนานาชาติเนี่ย global market เนี่ยเป็นความฝันของเราที่ไปสู่ตลาดโลกดังนั้นเนี่ยผมก็เคยได้เรียนไว้ก่อนแล้วว่าเรามุ่งมั่นในตลาดประเทศจีน อินโดนีเซีย และตอนนี้เราเปิดประเทศใหม่คือฟิลิปปินส์เพิ่ง launch ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับได้รับการตอบสนองที่ค่อนข้างดีฉะนั้นโลกใบนี้มันร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผลิตภัณฑ์ของตรางูก็ยังมีโอกาสอยู่ทุกๆที่ที่มันมีความร้อนในโลกนี้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ